สวัสดีครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับ 3 เมืองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ที่สนุกสนานแค่เมืองเดียวครับ อีก 2 เมืองก็ต้องผิดหวังกันไป แต่ในหน้าไลฟ์สดครับ เรียกได้ว่ามาทุกเมืองครบจบถ้วนทุกเมืองครับ แล้วก็ในครอบครัวยังอยู่ในแดนที่สนุกสนานกันอยู่ครับ วันนี้มาว่ากันต่อครับ 3 เมืองน่าเที่ยวประจำค่ำคืนนี้ครับ ไปดูกันที่ทริปแรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับอิปสวิชทาวน์ อย่างที่เราทราบกันครับ ทางด้านเจ้าบ้านปีนี้ดีจริง ๆ ครับ เกมรุกที่ดุดันและเกมรับที่เหนียวแน่น บวกกับปีนี้ครับโอกาสคว้าแชมป์คงไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับพวกเขา แล้ววันนี้ต้องต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์ครับที่มีโอกาสตกชั้นค่อนข้างที่จะสูงซะเหลือเกินครับ ถึงแม้ระยะทางจะไกลครับ แต่ด้วยความร้อนแรงของทางด้านลิเวอร์พูลครับพาเราไปถึงแน่นอนครับทริปแรกก็มองไปที่ลิเวอร์พูลครับทริปที่ 2 ครับ ไปกันที่บอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์เรียกได้ว่าทริปนี้เป็นทริปที่น่าดูจริง ๆ ครับ สถานการณ์ของเจ้าบ้านครับ ไม่แพ้ใครมา 11 นัด รวมทุกรายการครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนก็ไม่แพ้ใคร 9 นัดทุกรายการเช่นกันครับ ดังนั้นครับคืนนี้ผมคิดว่าจะสนุกและมีสกอร์ให้เราได้เห็นด้วยความเฉียบคมของทั้งสองเมืองครับ ก็วันนี้ครับขึ้นตึกสูงไปรอชมวิวสวยๆจะดีกว่าครับทริปที่ 2 ขึ้นตึกสูงครับทริปที่ 3 ไปกันที่เรอัลบายาโดลิดครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลมาดริดครับเรียกได้ว่าเจ้าบ้านปีนี้ไม่ดีซะเหลือเกินครับถึงแม้ว่าการยืนหน้าบ้านในช่วงหลังๆจะดูดีขึ้นมาครับแต่วันนี้ครับการต้อนรับเมืองราชันครับ เรียกได้ว่าลำบากและเหนื่อยแน่นอนครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านในทริปที่ 3 ครับให้มองไปที่เรอัลมาดริดครับสรุปนะครับทริปที่ 1ลิเวอร์พูลทริปที่ 2 ขึ้นตึกสูงที่ฟอเรสต์ครับทริปที่ 3 ไปที่เมืองราชันหรือว่าเรอัลมาดริดครับยังไงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 3 เมืองในค่ำคืนนี้แล้วไปเจอกันต่อในชมรมหรือว่าในครอบครัวของพวกเราครับ ทางไปก็อยู่หน้าช่องครับหน้าช่อง TikTok เหมือนเดิมครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนขอให้เพื่อนๆพี่ๆมีความสุขครับสำหรับในค่ำคืนนี้สวัสดีครับ